รีวิวสินเชื่อบ้านปี 2565 จากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.นะครับสำหรับคนที่กำลังมีแผนจะซื้อบ้านในปีนี้นะในปีนี้ครับทางธอส.เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างรายละเอียดเงื่อนไขรวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี 2565 สำหรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านในช่วงปี 2565 นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยนะเพราะว่าทั้งมาตรการต่างๆของทางภาครัฐรวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นไปสูงมากนักนะครับดังนั้นวันนี้ครับผมเลยจะมารีวิวสินเชื่อบ้านจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ในช่วงต้นปี 2565 กันนะครับว่าเขามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเงื่อนไขเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูภาพรวมของปี 2564 กันสักนิดนึงก่อนนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราก็เหนื่อยกันทุกคนเลยนะทั้งการแพร่ระบาดลอกใหม่นะครับซึ่งในช่วงต้นปีนี้ก็เหมือนว่าจะมีการแพร่ระบาดอีกละลอกหนึ่งแล้วนะครับยังไงก็ตามก็เป็นกำลังใจให้นะฮะแต่ถ้าเราพูดในมุมอัตราดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ช่วงปี 63-64 เป็นต้นมาเนี่ยดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านต่างๆครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างถูกหมดเลยนะเพราะว่าทั้งค่า MRR MLR ของ MOR ครับถูกปรับลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับและมาคงที่อยู่ตลอดปี 64 นี้เลยนะดังนั้นหมายความว่าถ้าเราวางแผนซื้อบ้านในช่วงต้นปี 65 นี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้อัตราดอกเบี้ยในชุดที่ยังถูกอยู่นะครับรวมถึงข่าวดีอีกข่าวนะครับถ้าใครติดตามผมมาก็จะทราบแล้วนะฮะว่าตอนนี้นะครับทางรัฐเขาได้ต่อมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองนะครับซึ่งเดิมเนี่ยมันจะจบตั้งแต่ปี 64 นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาขยายเวลาต่อให้นะครับไปจนถึงปี 2565 เลยเห็นไหมครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราซื้อบ้านในช่วงปีนี้นะและมันเข้าเงื่อนไขสำหรับมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองครับมันจะช่วยประหยัดเงินเราไปได้เยอะมากๆเลยนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับตั้งแต่ปี 64 มาจนถึงวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจบ้านเรายังไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจที่มันยังดูคลุมเครือดูอึมครึมแบบนี้ครับสำหรับเรานะถ้าเราอยู่ในฐานะผู้ซื้อผมว่าเราได้เปรียบครับในช่วงเวลานี้ครับเราสามารถเอาข้อเสนอนะครับหรือเอาราคาส่วนลดเนี่ยไปต่อรองกับผู้ขายได้เลยนะครับเช่นคนที่ขายบ้านมือสองที่เป็นบุคคลทั่วไปแบบนี้ผมว่าช่วงเวลาแบบนี้นะครับมีโอกาสที่เขาจะยอมลดราคาให้เราอย่างมากและนะครับสำหรับคนที่จะซื้อบ้านมือหนึ่งโครงการจัดสรรทั่วไปเนี่ยผมก็อยากให้ลองดูพวกโปรโมชั่นต่างๆครับซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในปี 65 นี้นะครับ Developer เจ้าต่างๆนะครับก็ยังจะต้องออกพวกโปรโมชั่นส่วนลดนะครับหรือโปรพิเศษต่างๆเนี่ยเพื่อเชิญชวนลูกค้าให้มาซื้อทรัพย์ของตัวเองกันอยู่นะครับดังนั้นถ้าจะบอกว่าในปี 65 นี้นะครับก็ยังเป็นปีที่ ผู้ซื้ออย่างเราได้เปรียบอยู่นะครับก็ไม่น่าจะพูดเวอร์จนเกินไปนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ยังอยากจะย้ำคำเดิมนะครับว่าก่อนที่เราจะซื้อบ้านนะครับให้มองพวกโปรโมชั่นหรือส่วนลดต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับเรื่องหลักก็คือการวางแผนการเงินการจัดทำ budget รายรับรายจ่ายให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อบ้านอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ อ่ะพูดกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสินเชื่อบ้านจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ในช่วงต้นปี 2565 กันครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะแนะนำสินเชื่อบ้านจากธอส. 2 ตัวด้วยกันครับคือโครงการบ้านธอส.เพื่อสานรักปี 2565 กับโครงการบ้านธอส.เพื่อคุณปี 2565 ต้องบอกก่อนนะครับว่า 2 โครงการนี้ครับเป็นโครงการต่อเนื่องมาจากปี 2564 นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับสำหรับวัตถุประสงค์หลักนะครับของทั้ง 2 โครงการนี้นะครับก็จะเป็นการซื้อที่ดินพร้อมอาคารนะครับหรือซื้อห้องชุดพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นการซื้อบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หรือพวกคอนโดมิเนียมก็ตามนะครับรวมถึงโครงการนี้นะครับยังสามารถกู้เพื่อปลูกสร้างบ้านได้อีกด้วยนะครับหรือจะกู้เพื่อต่อเติมซ่อมแซมหรือขยายก็ได้นะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องวงเงินกันบ้างนะครับทั้ง2โครงการนี้นะครับเขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่3ล้านบาทต่อลูกค้า1รายด้วยกันนะครับรวมไปถึงครับระยะเวลากู้เนี่ยนะครับกู้ได้นานสูงสุด40ปีทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าสินเชื่อบ้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกตัวนะครับจะผ่อนได้นานสูงสุด40ปีหมดเลยนะครับและระยะเวลากู้นะครับจะต้องกู้ไม่น้อยกว่า4ปีด้วยกันนะครับหมายความว่านะฮะเราต้องผ่อนให้ครบ4ปีก่อนนะครับเราถึงจะสามารถปิดยอดหนี้ได้หรือรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่นได้โดยไม่เสียค่าปรับนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับและสำหรับคุณสมบัตินะครับของลูกค้าที่จะมากู้นะฮะสินเชื่อ2ตัวนี้ได้ครับก็จะต้องเป็นประชาชนทั่วไปฮะที่มีรายได้ไม่เกิน 35,000 บาทต่อเดือนนะครับอาจจะเป็นลูกค้ารายย่อยหรือว่าลูกค้าสวัสดิการก็ได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราดอกเบี้ยกันครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องแยกเป็นแต่ละโครงการแล้วนะครับขอเริ่มจากโครงการบ้านธอส.เพื่อสานรักปี 65 ก่อนนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับปีแรกเนี่ยเราจะได้แบบคงที่ครับ 3% ต่อปีครับและปีที่2ครับจะเป็นแบบลอยตัวฮะ MRR ลบ 2.65% ต่อปีครับ MRR ของธอส.ตอนนี้ครับอยู่ที่ 6.15% นะครับไปดูปีที่ 3 ต่อครับปีที่3เนี่ยดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบลอยตัวนะครับ MRR ลบ 1.4% ต่อปีนะครับและหลังจากปีที่4นะครับไปจนจบอายุสัญญาเนี่ยนะครับสำหรับลูกค้าสวัสดิการจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ MRR ลบ 1% ต่อปีครับและลูกค้ารายย่อยนะครับจะได้ MRR ลบ 0.75% ต่อปีด้วยกันนะครับต่อมานะครับไปดูโครงการธอส.เพื่อคุณกันบ้างนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยปีที่1นะครับเขาก็จะให้แบบคงที่ครับอยู่ที่ 3.15% ต่อปีครับปีที่2ครับอยู่ที่ MRR ลบ 2.25% ต่อปีครับและปีที่3นะครับ MRR ลบ 1.4% ต่อปีครับและหลังจากนั้นครับปีที่4ไปจนจบอายุสัญญาครับได้ MRR อยู่ที่ลบ 0.75% ต่อปีด้วยกันครับ ซึ่งทั้ง 2 โครงการนี้นะครับเราสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ไปจนถึงปลายปี 2565 เลยนะครับ นั่นก็คือช่วงเดือนธันวาคมปี 2565 นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รวมถึงสมัครสินเชื่อได้นะครับที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขานะครับหรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมนะครับอัตราดอกเบี้ยในปี 65 นี้นะก็ยังไม่ทิ้งห่างจากปี 64 เท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ต้องกระซิบนิดนึงนะครับว่ามีแนวโน้มเหมือนกันนะว่าในช่วงกลางปีนี้นะครับจะมีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายครับซึ่งพอมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยพวกค่า MRR อะไรต่างๆเนี่ยครับของธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการปรับตัวขึ้นด้วยนะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครย้ำนะถ้าเกิดว่าใครมีการเตรียมพร้อมมีการวางแผนจะซื้อบ้านในช่วงสักประมาณไตรมาส 1 หรือไตรมาส 2เนี่ยครับผมก็ยังคิดว่าน่าจะได้อัตราดอกเบี้ยเรทที่ถูกๆนะครับและต้องบอกว่าวันที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาเพิ่งออกสินเชื่อบ้านมา 2 ตัวก็คือ 2 ตัวที่ผมเล่านี่เองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวนะครับเขาก็จะทยอยออกนะครับโครงการใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอีกทีนะครับและฝากไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี plan จะซื้อบ้านในช่วงราคาไม่เกิน 1.2 ล้านนะครับตอนนี้นะธนาคารอาคารสงเคราะห์เขายังเปิดนะครับโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 อยู่นะครับซึ่งผมว่านะอัตราดอกเบี้ยนี่ดีมากๆนะครับเงินผ่อนต่อเดือนก็ถูกแถมได้โปรพิเศษอีกนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับซื้อบ้านในช่วงราคาที่ไม่เกิน1.2 ล้านเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ลองไปดูสินเชื่อในโครงการบ้านล้านหลังระยะที่2นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเคยได้รีวิวไว้แล้วอย่างละเอียดนะครับก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับต้อนรับปีใหม่นี้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับในอนาคตครับถ้าเกิดว่ามีประกาศสำคัญมีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมานะครับรวมถึงมีโปรโมชั่นอะไรออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันทาง YouTube Channel นี้หรือบน Facebook Fanpage นะครับผมก็ต้องฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ